หอย
แผ่นดินร้อนค่ะเพื่อนๆค่ะแผ่นดินร้อนหอยก็เลยต้องมาหาที่เกาะนะคะ เต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะเต็มเลยนะคะ แม่สมศรีตกใจมากเลยนะคะ ตกใจมากเลยนะคะ นี่ เหมือนกับเป็นแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะ ที่สเปนค่ะ สวนสาธารณะนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ตามต้นไม้ตามกิ่งไม้ ก็คือ เหมือนแผ่นดินร้อนแล้วก็ หอยก็จะหาที่เกาะขึ้นมาหาที่เกาะนะคะ มีเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ นี่ เยอะมากเลยนะคะ เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติค่ะ จะมีให้เห็นช่วงซัมเมอร์นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เต็มเลยนะคะ เยอะมาก เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่แปลกมากนะคะ
I go. I'm too bored.
ต้นไม้ใบหญ้าก็จะแห้งๆ ก็คืออากาศร้อนมาก หอยก็ขึ้นมาหาที่เกาะนะคะเพื่อนๆค่ะ เยอะมาก นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งที่แม่สมศรีเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่เยอะมากนะคะ เดินไปมุมไหนก็เจอนะคะเพื่อนๆค่ะ ตามต้นไม้ตามกิ่งไม้มีเพียบเลย และหอยชนิดนี้กินได้ด้วยนะคะ แต่แม่สมศรีไม่กล้าเก็บไปกินนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นเขาขายก็มีที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ใส่กล่องขายก็คือเขาทำมาเป็นสำเร็จรูปแล้ว แต่แม่สมศรีไม่กล้าเก็บไปกินนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็ไม่อยากเสี่ยงนะคะ นี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ ที่จะเกิดขึ้นแค่ช่วงซัมเมอร์ที่เพื่อนๆเห็นขาวๆบนกิ่งไม้นั้นก็คือหอยนะคะเพื่อนๆค่ะหอยค่ะ หอยทั้งนั้นเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ นี่เดินไปที่สวนสาธารณะ มุมไหนก็เจอนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ตามต้นไม้ก็มีแบบนี้เลยนะคะ ก็คือเขาก็รวมกลุ่มกันเกาะกลุ่มนะคะ เพราะว่าพื้นดินร้อนร้อนมากนะคะ ช่วงกลางวันนี่แม่สมศรีต้องมาเก็บภาพช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าออกจากบ้านไม่ได้ ร้อนค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เต็มเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาไม่ได้ตายนะคะ ไม่ใช่หอยตายนะคะ พอจะเข้าหน้าหนาวเขาก็กลับคืนสู่ธรรมชาติกลับคืนสู่พื้นดินค่ะเพื่อนๆค่ะ จะมีให้เห็นแค่เฉพาะหน้าร้อนค่ะ เพื่อนๆดูกลุ่มนี้นะคะ ดูกลุ่มนี้นะคะ นี่จะเป็นซากกิ่งไม้ที่ตกลงมาแล้วก็เป็นกิ่งไม้แห้งนะคะ นี่ มีทุกกิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ เห็นแล้วอึ้งมากนะคะ แม่สมศรีก็อึ้งเหมือนกันค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ หอยนะคะ หอยล้วนๆเลยค่ะ นี่ที่ทุกคนเห็นนี่แค่เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนน้อยๆนะคะ ที่อยู่ใน park นี้นะคะ ที่แม่สมศรีเก็บภาพมาฝากนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ